ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 11 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้เคนเน็ธ ดูกัลส่งสัญญาณเล่นทีมชาติไทยในครั้งนี้จะได้ไหมเมื่องานนี้ทางด้านของเคนเน็ธ ดูกัลนะครับยอดแนวรับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียกำลังส่งสัญญาณต้องการจะเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ เมื่องานนี้ทางด้านของทางเคนเน็ธ ดูกัลกองกลางของฝั่งบุรีรัมย์โชว์การถือพาสปอร์ตไทยท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนบอลที่อยากจะเห็นเขาลงเล่นให้กับทางทีมชาติไทยโดยปัจจุบันดูกัลวัย 31 ปีกำลังหลักของบุรีรัมย์โดยล่าสุดนั้นกำลังเตรียมช่วยทีมลงแข่งขันศึก AFC Champions League Elite ในฤดูกาล 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายพบกับยะโฮร์ ดารุนทักซิมสโมสรแกร่งจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในวันที่ 11 มีนาคมสำหรับดูกัลนั้นเคยผ่านประสบการณ์ในการค้าแข้งยุโรปและก็ออสเตรเลียก่อนจะย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยคลาสบอสที่โดดเด่นจนได้รับความสนใจจากแฟนบอลที่อยากจะเห็นเขาเนี่ยสวมเสื้อทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยการนี้โชว์พาสปอร์ตแบบนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าจะมีสิทธิ์ได้เห็นเคนเน็ธ ดูกัลนะฮะจะมารับใช้ทีมชาติไทยและมีโอกาสมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้ครบกำหนด 3 ปีที่เว้นว่างจากการเล่นทีมชาติหลังเคยมีชื่อในนามทีมชาติออสเตรเลียมาล่าสุดเมื่อปี 2022 และก็ได้ลงเล่นกับทีมชาติออสเตรเลียครั้งล่าสุดจากเกมที่เสมอซาอุดิอาระเบียไป 0-0 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเมื่อปี 2021 ตอนนี้บัตรประชาชนก็พร้อมแล้วพาสปอร์ตไทยก็พร้อมแล้วเหลือเพียงแค่อย่างเดียวมาสด้า HE ทำการเรียกตัวในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของแมตช์ชี้ชะตาในการเข้ารอบของฝั่งบุรีรัมย์นั้นมีคิวจะบุกไปเยือนดารุนทักซิมณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมประเทศมาเลเซียในวันที่ 11 มีนาคมเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขาในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแมตช์ชี้ชะตาช่องทางถ่ายทอดสดนะฮะบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยปะทะกับทางด้านของฝั่งยะโฮร์ ดารุนทักซิมโดยกันนี้เวลา 19 นาฬิกานะฮะถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport นะครับเดือดอย่างแน่นอนเมื่องานนี้ศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนบุรีรัมย์นะฮะผมทีมตัวแทนของประเทศไทยบุกไปชี้ชะตาถิ่นเสือใต้ยะโฮร์ ดารุนทักซิมใน ACL Elite รอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งการแข่งขัน AFC Champions League Elite ในฤดูกาล 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 บุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบยะโฮร์ ดารุนทักซิมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในครั้งนี้ โดยในเวลา 19 นาฬิกาณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมประเทศมาเลเซียถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport โดยนัดแรกบุรีรัมย์นั้นเปิดบ้านเสมอยะโฮร์ดารุลทักซิมมา 0-0 โดยแฟนช้างศึกคิดว่าไทยจะตีตั๋วผ่านเข้าไปสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในครั้งนี้ได้หรือไม่เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์สโมสรบุรีรัมย์ในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้4แข้งช้างศึกชุดใหญ่ติดทัพU23 ปีลุยศึกโดฮาคัพ 2025 นะ เมื่องานนี้ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดใหญ่ในการลุยศึกโดฮาคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์โดยก็จะมี 4 ผู้เล่นที่เคยผ่านการลงสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วงานนี้นั้นก็ประกอบไปด้วย 1 นะฮะยศกรบูรพาจากพีทีประจวบ FC ดาวยิงวัย 19 ปีติดทีมชาติไทยU23 ปีเป็นครั้งแรกในศึกซีเกม 2023 นะฮะ ก่อนจะถูกเรียกตัวนั้นติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับผมให้กับทางด้านของทีมเดียวกันในปีเดียวกันเกมอุ่นเครื่องพบกับจอร์เจียและก็เอสโตเนียล่าสุดเพิ่งทำประตูใส่เกาหลีใต้ในศึกชิงแชมป์เอเชียชุดU20 ปีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคนที่2ก็จะเป็นคณะคำยกนะฮะจากทางด้านของฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะโดยงานนี้มิดฟิลด์วัย 20 ปีรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะพร้อมติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมที่อุ่นเครื่องกับเวียดนามเมื่อเดือนกันยายนปี 2024 จากนั้นมีชื่อในการลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ 50 และก็ได้นะฮะ ประเดิมสนามตัวจริงพบกับทางด้านของฝั่งฟิลิปปินส์ คนที่ 3 ก็จะเป็นพันธมิตรประพันธ์จากพีทีประจวบ FC ปีกซ้ายทางด้านของจอมเทคนิคโชว์ฟอร์มโดดเด่นในไทยลีกในฤดูกาล 2024 โดยทำไปแล้วมากถึง 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ส่งผลให้ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับเรบานอนและก็สปป.ลาวพร้อมกับได้ลงสนามประเดิมสนามในครั้งนี้ทันทีเลยนะ ต่อมาข้อที่ 4 นะผมเสกสรรราตรีของฝั่งบุรีรัมย์ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องพบกับเรบานอนและก็สปป.ลาวก่อนจะมีชื่อในการลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 โดยปัจจุบันเนี่ยลงเล่นให้กับทัพช้างศึกชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง 10 นัด ยิงไปแล้วถึง 3 ประตูสำหรับทางด้านของฝั่งศึกโดฮาคัพ 2025 ทีมชาติไทยU23 ปี มีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ วันที่ 20 มีนาคมไทยพบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะในเวลา 01:15 น.คืนวันที่ 19 วันที่ 13 มีนาคมไทยพบกับทางด้านของกาตาร์เวลา 01:15 น.วันที่ 16 มีนาคมไทยพบกับโครเอเชียเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีคือค่ำคืนวันที่ 25 นั่นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเราชุดU23 ปีในการลุยศึกโดฮาคัพในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง 5 ยุทธวิธีจับตาบุรีรัมย์จะหยุดยั้งยะโฮในครั้งนี้ได้หรือไม่เมื่องานนี้ AFC Champions League Elite รอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 ระหว่างยะโฮดารุนทักซิมพบกับบุรีรัมย์กำลังจะห้ำหั่นกันในวันอังคารที่ 11 มีนาคมและนี่คือ ศึกแห่งศักดิ์ศรีเพราะผู้ชนะจะขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรอันดับที่ 1 แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทัพปราสาทสายฟ้าต้องพบกับความยากลำบากในการเล่นที่สนามสุลต่านอิบราฮิมอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเจ้าถิ่นมีสถิติในรังสุดน่าเหลือเชื่อกับการไม่แพ้ใครเกือบจะ3 ปีแล้วดังนั้นเราจึงมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละข้อนั้นมีอะไรกันบ้างครับเริ่มกันที่นะฮะผม1กันก่อนก็แล้วกัน เล่นด้วยความอดทน โดยการนี้ทางด้านของแม้ว่าเป็นเกมแรกที่ช้างอารีนาจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นจนจบส่วนฝั่งยะโฮก็อาศัยจังหวะสวนกลับคอยโจมตีซึ่งนั่นก็เป็นไปตามแทคนิคที่กุนซือทั้งสองฝั่งตระเตรียมกันมาก่อนจะเสมอกันแบบไร้สกอร์ 90 นาทีแน่นอนว่าพอกลับมาเล่นที่สุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมสถานการณ์ย่อมกลับกันเพราะว่าเป็นทีมเสือใต้แห่งมาเลเซียที่จะเดินหน้าเข้าหากันก่อนตามเสียงเชียร์กว่า 40,000 ที่นั่งที่จะดังกระหึ่มตลอดทั้งการแข่งขันดังนั้นสิ่งสำคัญของบุรีรัมย์คือเรื่องของสมาธิเพราะการปลุกเร้าจากแฟนๆยะโฮนั้นขึ้นชื่อกับการกดดันคู่แข่งเอามากๆเลยนะครับตัวอย่างเช่นชัดเจนก็คือสถิติที่ไม่แพ้ใครในบ้านตนเองมาตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2023 หรือประมาณเกือบ 3 ปีคือเครื่องคืนยืนยันแล้วชัดเจนแล้วว่าพวกเขาแข็งแกร่งเพียงใดออสมาบรอเฮดโค้ชปราสาทสายฟ้าเป็นเทรนเนอร์ที่มีความยืดหยุ่นในเรื่องของกลยุทธ์ค่อนข้างจะสูงดังนั้นเขาย่อมเข้าใจดีนะว่าจะวางแท็กติกใดมาสู้กับแชมป์ลีกมาเลเซียแต่กระนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับด้วยนะว่าลูกทีมจะตอบสนองในสิ่งที่ต้องการในครั้งนี้ได้หรือไม่นี่เป็นเกมที่อึดอัดอย่างแน่นอนเพราะต่างฝ่ายต่างไม่อยากจะเพลี่ยงพล้ำก่อนขนาดว่าเจอกันในช่วง2เกมในถ้วย AFC Champions League Elite 2024 ยังไม่มีฝ่ายใดยิงประตูในครั้งนี้ได้เลยเพราะว่าเสมอ 0-0 กันตลอดในครั้งนี้ โดยนี่จะเป็นเกมที่อึดอัดใจอย่างแน่นอนเพราะต่างฝ่ายต่างไม่อยากจะเพลี่ยงพล้ำก่อนขณะที่ว่าเจอกันมาแล้ว2เกมในถ้วย AFC Champions League Elite แต่ว่ายังไม่มีฝ่ายใดยิงประตูได้เลยเพราะสกอร์เสมอกันอยู่ 0-0 กันตลอดดังนั้นบุรีรัมย์ต้องเล่นด้วยความอดทนและผลลัพธ์ที่จะตามมาเอง ต่อมาข้อที่ 2 ให้บอลถึงสุพนัทบ่อยๆนะนับตั้งแต่ที่ย้ายกลับมาจาก OH รวนก็ดูเหมือนว่าเจ้าแบงค์จะยกระดับการเล่นของตนเองขึ้นไปอีกขั้นพอสมควร7ประตูกับอีก5แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่11เกมในทุกรายการถือเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเพราะมันบ่งบอกถึงความเก่งกาจของดาวรุ่งวัย 22 ปี ได้เป็นอย่างดี ในเกมเล็กแรกกับยะโฮ สุพนัทเองก็โดดเด่นเป็นสง่าเหนือกว่าอาริฟไอมานซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติมาเลเซียซะอีกนะเพียงแต่ว่าไม่สามารถจะส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายในครั้งนี้ได้เท่านั้น จากผลงานที่ผ่านมาบวกกับมันสมองและก็เซนส์ฟุตบอล หมอนี่แหละครับจะเป็น key man ที่จะทำให้บุรีรัมย์นั้นผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไป ขอเพียงแค่มีส่วนร่วมกับเกมเป็นอย่างมากเท่านั้น เชื่อได้เลยนะว่าแนวรุกชาวศรีสะเกษเนี่ยจะไม่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ และข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายบิโซรีต้องอยู่ครบ 90 นาที เป็นเรื่องที่ทุกคนสุดแสนจะงุนงงกับความสงสัย เพราะเหตุใดกียาแม่บิโซรีดาวซันโวประจำทีม เจ้าของสถิติ 30 ประตู ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเล็กแรกที่ช้างอารีนาแต่กลับเป็นมาร์ตินบาคีหัวหอกอิตาลีที่อยู่ครบ 90 นาทีแทน หมอนี่คือศูนย์หน้าสุดอันตราย เพราะไม่ได้เพียงจบสกอร์เฉียบขาดเท่านั้น หากแต่ว่าเขายังคงมีส่วนร่วมกับเกม และก็สอดประสานกับเพื่อนๆได้แบบไหลลื่น ในครั้งนี้มากอีกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 11 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ